อ่ามาดูท่อนโซโล่กลางเพลงนี้ครับ เริ่มต้นด้วยสายสาม ช่องที่หก hammer on มาแปด ก็สไลด์มาแปดมาสิบ แล้วก็กระชากถอยหลัง สิบมาแปดครับ อ่าถอยหลังไปช่องที่แปดถึงค่อยมาถอยมาช่องที่หกดีดซ้ำอีกครั้งหกมาแปด นะ อ่าแล้วก็ถอยมาช่องที่หก แปดดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบลงมาใส่สองช่องที่เก้า แล้วขึ้นมาใส่สามช่องช่องที่สิบกด off มาแปด แล้ว hammer on มาสิบนะครับแปดมาสิบ อ่าจากนั้นก็ไปเริ่มใหม่สไลด์ สไลด์หรือ hammer on hammer on หกมาแปดก็ได้ สไลด์มาสิบถอยหลังไปต้องที่แปด หก แปด ถอยมาช่องที่หก แปดสไลด์มาสิบใส่สองช่องที่แปดช่องที่เก้า ยันเปลี่ยนฟอร์มนิ้วมาเป็นนิ้วชี้ hammer on เก้ามาสิบเอ็ด ถอยมาช่องที่เก้าใส่สามช่องสิบ ดีดย้ำครับ สามครั้ง อาจากนั้นถอยตรงนี้จะเป็นมือขวาเราจะบล็อกสายตรงนี้อุดบอร์ดด้วยสายสามช่องที่หก แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่ แปดแล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่หกเนี่ย หกแปดหกของสายสี่นะครับนี่เริ่มหกสายสามช่องที่หก สายสี่ช่องที่แปด แล้วก็ช่องที่หก สามช่องที่หกสายสี่ช่องที่แปดหกแปดตัวนี้สี่สี่จุด พอครบครั้งที่สี่ช่องที่สี่มันจะมาคาตรงนี้สายสี่ช่องที่แปด แล้วลงมาสายสามช่องที่แปดดัน สี่ชุดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงมาดันสายสามช่องที่แปด มือขวา downstroke ก็คือดิด เน้นดิดลงฮะ งานนี้ ต่อนะครับ จะมาดีดเบิ้ลตรงนี้สายสามช่องหก ตอนชุดแรกตรงนี้ชุดที่สองเนี่ยตัวนี้ดีดแค่ครั้งเดียว สายสี่ช่องที่แปด หก แปด อ่าพอครั้งที่สองตัวนี้จะดีดสองครั้ง ขึ้นมาสายสี่แปดหกแปดก็ใส่สามสองครั้ง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่แปด หกแปด ก็จะเหมือนเดิมครับพอชุดที่สอง แปด ลงมาใส่สามช่องที่แปด ปลดออฟมาหก แปด ปลดออฟมาหกแล้วก็มาแปด ก็สไลด์มาช่องที่สิบใส่สองช่องที่เก้า แล้วขึ้นมาใส่สามช่องที่สิบสไลด์ถอยหลังมาแปด อ่าจากนั้นก็ถึงชุดสุดท้ายก็จะเป็น แปดตรงนี้ช่องที่แปดสไลด์มาสิบใส่สองช่องที่เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบหก หมดแล้วครับ มันจะมายากเลย ชุดแรกก่อนนะจุดเป็นครั้งเดียวสี่ชุด โอเคนะครับลองฝึกดู